ให้กำลังใจซอสะใภ้เกาหลียูทูบเบอร์ดัง เรียกได้ว่าที่ผ่านมานั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเศร้าสำหรับผู้ที่ติดตามซอสะใภ้เกาหลี by Korea ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามกว่า 2.47 ล้านคน หลังจากซอออกแจ้งข่าวเศร้าสูญเสียลูกในครรภ์ที่พยายามตั้งท้องมากว่า 2 ปี ซอเล่าว่าก่อนหน้านี้ได้ไปปรึกษาหมอ เพราะอยากมีน้องมากหลังพยายามกันเองมา 2 ปีจึงไม่อยากเสียเวลาแล้ว แต่หมอขอเวลา 3 เดือนในการช่วยแบบธรรมชาติก่อน เพราะช่วยนับวันให้ ซึ่งซอตั้งท้องตอนเดือน 6 แต่มารู้ตัวตอนเดือน 7 ตอนนั้นดีใจและตกใจพอรู้ก็ไปฝากครรภ์แต่ไม่ได้บอกใครรอ 3 เดือนก่อนตามความเชื่อ โดยมีครอบครัวเท่านั้นที่รู้ หลังจากตั้งครรภ์ได้ 12 สัปดาห์หมอตรวจพบว่าตรงต้นคอน้องหนาเสี่ยงเป็นดาวน์ซินโดรมจึงทำให้เราไปตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลในกรุงโซลโดยการเจาะน้ำคร่ำผลออกมาวันนั้นว่าน้องปกติดีเราก็ดีใจมาก ซอเองนับวันรอให้ครบ 18 สัปดาห์เพื่อจะแจ้งข่าวดีนี้ให้กับแฟนคลับ แต่ก่อนวันที่ 2 กันยายนผลปรากฏว่าโครโมโซมทั้งหมด 22 ตัวเจอคู่ที่ 22 มีปัญหาซึ่งเกี่ยวกับหัวใจของน้อง มีความเสี่ยงว่าน้องคลอดออกมาอาจมีปัญหาเรื่องหัวใจ ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่หมอไม่อยากให้เสี่ยง อยากให้ยุติการตั้งครรภ์ซึ่งวันที่ 2 กันยายน วันที่ตั้งใจจะปล่อยคลิปบอกข่าวดีนี้ กลับเป็นวันที่ซอไปยุติการตั้งครรภ์น้องก็ไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ถ้ายุติตั้งแต่ 1-2 เดือนก็ยังพอเข้าใจได้แต่อันนี้ 4 เดือนแล้วยังทำใจไม่ค่อยได้ สงสารเขาสงสารตัวเอง และสงสารครอบครัวด้วย เห็นหน้าสามีแม่ย่าก็สงสารแต่ไม่เป็นไรดีกว่าเขาคลอดออกมาแล้วเป็นอะไรขึ้นมา แล้วเราไม่รู้เราจะยิ่งทรมานมากกว่านั้น